สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องสาวอีสานสู่มาดามฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมากินตำแตงกวากันนะคะค่ะ นี่นะคะนี่กากหมูนะคะนี่ก็คือพวกผักนะคะ ค่ะเริ่มกินกันเลยค่ะ ไป แต่ฮะ แต่บ้อง
แสบอยู่
อืม อร่อย กินผักจ้ะ แบบ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยค่ะจะไม่พลาดต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย